สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำผัดผงกะหรี่กุ้งทานกันค่ะ เริ่มจากเตรียมกุ้งก่อน ใช้กุ้ง 300 กรัม แกะเปลือก เอาหัวกุ้งออกก่อนค่ะ ตรงหัวกุ้งนี่จะมีมันนะคะ ถ้าเราชอบทานไม่ต้องตัดหัวออกค่ะ แล้วก็ผ่าหลังกุ้ง ดึงเส้นดำออก เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กุ้งประมาณ 9 ตัวค่ะ แล้วก็มาหั่นพริกหวานกันค่ะ จะใช้ 3 สีเลย อันนี้ตามชอบนะคะ ถ้าเราทำทานเองใช้สีเดียวก็ได้ค่ะ หรืออยากจะให้เผ็ดหน่อยก็ใช้พริกหยวกแทน แต่ถ้าอยากให้สีสันสวยงามก็จัด 3 สีเลยค่ะ ใช้สีละ 2-3 ชิ้น รวมกันประมาณ 40 กรัม หั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็หั่นผักขึ้นช่าย 1 ต้น ต้นหอมอีก 1 ต้น หั่นเป็นท่อน ต้นหอมตรงหัวจะใหญ่หน่อยนะคะ เราซอยให้บางลงง่ายต่อการทานค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่ใช้ประมาณ 50 กรัม หั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ สัดส่วนของหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกเพิ่มลดได้ตามที่ชอบ อันนี้หั่นแล้วเราก็แยกชิ้นเข้าออกจากกันนะคะ แล้วก็ใส่รวมกับกุ้งไว้ พอดีเรามีปลาหมึกค่ะ เราก็จะเพิ่มเนื้อปลาหมึกลงไปอีก1ตัว เสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำผัด ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสเศษ3/4ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่น้ำพริกเผา1ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ใส่ไข่2ฟอง ตีไข่ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป 60 มิลลิลิตร หรือประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำมันน้ำพริกเผา ใส่น้ำมันน้ำพริกเผา 60 มิลลิลิตร สัดส่วนนี้เท่ากับนมนะคะ ถ้าเราระวังเรื่องน้ำมันก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราใส่เพื่อแต่งสีให้สวยงาม แล้วก็คนให้เข้ากัน คนยังไงน้ำมันก็จะลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนอยู่ดีนะคะ แบบนี้ละค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะน้ำปรุง ทีนี้เราก็จะมาผัดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้พอใสค่ะ ตอนนี้ก็เอาพริกหยวกลงก่อนเพื่อให้พริกนุ่ม ผัดก่อนค่ะประมาณ1นาที ได้แล้วค่ะ เอากุ้ง ปลาหมึก แล้วก็หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้โดนความร้อนทั่วๆ เราใช้ไฟกลางในการผัด กุ้งอันนี้เราก็จะปล่อยให้สุกเป็นด้านๆไป เพราะว่ากระทะของเราแบนค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราใส่น้ำมันน้อย เราก็ต้องนาบให้เขาสุกเป็นด้านๆไปนะคะ ทำแบบนี้จะสุกทั่วถึงกว่าแบบคนไปคนมาค่ะ อันนี้กุ้งด้านล่างสุกแล้วเราก็พลิกเอาอีกด้านหนึ่งให้โดนความร้อน ให้ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกค่ะ สุกประมาณ 90% ได้แล้วนะคะ เราเอาน้ำซอสที่เราปรุงไว้ค่ะ ใส่ลงไป คนก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ตกตะกอนนอนก้น ตามด้วยผักขึ้นช่ายต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเราจะคนไม่นาน คนแค่พอให้ไข่จับตัวไม่เป็นน้ำ ก็พอค่ะ ไข่จะได้มีความนุ่มๆอยู่ ตอนนี้ถ้าหากว่ากระทะร้อนนะคะ ให้เรายกกระทะลอยขึ้นไว้ค่ะ แล้วก็คนประมาณ 4-5 ครั้ง แค่นี้ค่ะ ไข่เซตตัวแล้วเราก็พอเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่หอมมากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ไข่นุ่มไม่แข็ง ถ้าไม่รู้จะทานอะไรลองเมนูนี้ดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ น้ำมันน้ำพริกเผาถ้าเรากังวลลดลงค่ะ ค่ะ วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟกุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่แค่นี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ